ป่าแตก ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 4 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดยามใด แล้วก็ไม่รู้ว่านานเท่าไรที่เสือเสงี่ยมนอนหลับพับอยู่ตรงนั้น มารู้สึกตัวตื่นก็เมื่อ เหลียวมองรอบกายก็พบว่าแสงแดดจับใบหน้า เขาค่อยๆชันกายลุกขึ้นนั่ง เหลียวมองรอบกายก็พบว่าตนนอนอยู่บนผืนหญ้า ด้านหลังเป็นหน้าผา ด้านหน้าเป็นป่าทึบ ด้านขวามือมีศาลา หรือจะเรียกว่าอาสมก็สุดแท้จะเอ่ย ทว่าที่ทำให้แปลกใจคือบนอาสมซึ่งเปิดกว้างสามด้านจะมีเฉพาะด้านหลังซึ่งตั้งโต๊ะหมู่ไว้เท่านั้นที่ปิดทึบ คาดว่าสำหรับกันลมกันฝนสาดเข้าไปกำมัง และเบื้องหน้าโต๊ะหมู่ที่ว่านั้นก็มีฤาษีตนหนึ่งนั่งหลับตานิ่ง เสือเสงี่ยมจำได้ ฤาษีตนนี้นี่เล่าที่ปรากฏตัวออกมาเมื่อคืนก่อนทุกอย่างจะดับไป ครั้นแล้วเมื่อตาสว่างความทรงจำที่เคยหายไปก็กลับมา ต้นเหตุที่ตนอยู่บนนี้พ้นหนีเสือและงูใหญ่ อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนร่วมเดินทางในระยะสั้นๆ ไอ้มะลิ เสือเสงี่ยมใจหายวาบปรีไปยังขอบผามองหาพระมะลิซึ่งภาพสุดท้ายที่เห็นคืองูยักษ์ปักศีรษะขนาดใหญ่มหึมาของมันลงไปยังตำแหน่งที่พรานหนุ่มบ้านท่าขนุนนอนแน่นิ่งเสียดินกระจายที่ตรงนั้นยังมีหลุมลึกและใหญ่คราบเลือดเศษชิ้นเนื้อยังมีกระจายให้เห็นทว่าไร้วี่แววของงูยักษ์ เสือใหญ่และพรานใจกล้าที่กระโจนลงจากผาหาสู้กับเสือโดยไม่กลัวตาย และอีกอย่าง ด้ามมีดที่พรานมะลิปักเพื่อให้เสือเสงี่ยมเหนี่ยวรั้งตัวเองยังโผล่เด่ให้เห็นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เฮ้ยไอ้พรานไอ้พราน การกระทำโง่ๆนั้นซึ่งเสือเสงี่ยมไม่คิดว่าตนเองจะได้ทำก็ทำลงไปแล้วตะโกนสุดเสียงเรียกหาพรานมะลิหมู่นกกาแตกฝูงบินว่อนร่อนเต็มผืนฟ้าเสียงแกวกแกวกระงมลั่นไปหมดทว่าไร้วี่แววซุ้มเสียงของคนที่ตนต้องการได้ยิน เวนเอ้ยนี่กูต้องเป็นหนี้ชีวิตมึงหรือวะ มันยังไม่ตายดอกข้าบอกแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้เอ็งห่วงตนเองก่อน เอากินเสียสิจะได้มีแรง เสือเสงี่ยมหันขวับก็พบกับฤาษีตนเดิมทว่าคราวนี้ฝ่ายมายืนมือข้างหนึ่งไขว้หลังอีกข้างค้ำไม้เท้าอยู่ไม่ห่างเกินกว่า 2-3 เมตร ด้านข้างมีชะนีสองตัวพร้อมตะกร้าซึ่งอัดแน่นไปด้วยส้มสุกไม้สีสันน่ากิน ท่านเป็นใคร กินเสียก่อนเถิดเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ฤาษีว่ามันยากนักที่จะไว้ใจชายในชุดหนังเสือยิ่งเมื่ออยู่กลางป่าแบบนี้ยิ่งคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ สมิงหรือเปล่าหรือผีป่าแปลงกายมา นั่นเป็นความคิดที่ก้องอยู่ในหัวของมหาโจรทว่าอีกฝ่ายกลับหัวเราะร่วนจนหนวดเขากระเพื่อม ข้านุ่งห่มหนังเสือแต่ก็ใช่ว่าข้าจะเป็นเสือเป็นสางหรือเป็นในสิ่งที่เจ้ากำลังสงสัย ไม่ใช่หรือ เอาอย่างที่ข้าบอกกินเสียก่อนจะได้มีแรงท้องหิวมีแต่ฟุ้งซ่านสนทนากันเรื่องใดก็ไม่รู้ความดอก กินเสียสิพระเจ้าตาบอกให้กินก็กินเสียสิ ใช่ใช่กินเสียลีลานัก เสือเสงี่ยมผวาถอยหลังกรูดเล่นเอาเกือบร่วงจากขอบผาเมื่อชะนีสองตัวซึ่งชัดเจนว่าเป็นผู้ยกตะกร้ามาพูดด้วยน้ำเสียงเล็กแหลมซ้ำยังเป็นประโยคอีกต่างหาก เห็นอาการแบบนั้นฤาษีหรือที่สองชะนีน้อยเรียกว่าพระเจ้าตายิ่งหัวเราะชอบอกชอบใจ ทางด้านสัตว์หน้าขนแขนขายาวทั้งสองตัวเองก็กระโดดวนรอบตัวฤาษีปริศนาหญิงเหยงปากก็กูโวกโวกสลับทำเสียงหัวเราะล้อเลียนกระทั่งโดนเขกกระบาลด้วยไม้เท้านั่นแหละจึงหยุดนั่งบนสองขาหลังสงบนิ่งเท่าที่สัตว์สายพันธุ์นี้จะนิ่งได้ นะ นี่ความฝันหรือ ไม่ใช่นี่ละความจริง ฤาษีว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะรับมันได้ไหม มนุษย์ภายนอกมักไม่ยอมรับสิ่งที่เห็นไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินต้นไม้พูดได้สัตว์ป่าพูดได้ทุกอย่างในโลกนี้พูดได้หากมีคนบอกเจ้าแบบนี้ล่ะเจ้าคงไม่เชื่อ แต่นี่ เจ้าเห็นกับตาแล้วได้ยินกับหูเชื่อได้แล้วหรือยัง เจ้าตัวพูดพลางเดินกระย่องกระแย่งกลับไปนั่งยังอาสมสองชะนีน้อยมองตามหันมองตะกร้าแล้วเหลือบมาทางเสือเสงี่ยมครั้นแล้วก็ช่วยกันฉวยขอบตะกร้าตัวละฝั่งเดินกระย่องกระแย่งตามพระเจ้าตาของมันไป เสือเสงี่ยมทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินตามไปห่างๆหยุดนิ่งอยู่ห่างๆและทรุดตัวลงนั่งเอนหลังพิงโคนไม้ใหญ่มองกิริยาของผู้ทรงศีลและชนีน้อยใจก็พยายามคิดว่านี่ต้องเป็นความฝันฝันเท่านั้นแหละจึงจะมีอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจได้แบบนี้ ก็แล้วที่เมื่อคืนเสือตัวยักษ์ขนาดนั้นงูตัวใหญ่ขนาดนั้นเจ้าก็เห็นกับตามาแล้วและหนีแทบเป็นแทบตายไม่ใช่หรือที่อย่างนี้ทำไมเชื่อไม่ได้เล่า ฤาษีตั้งกระทู้อีกมันช่างแทงใจดำเสียจริงเสือเสงี่ยมคิด ตกลงจะกินได้หรือยัง เป็นอีกครั้งที่เจ้าอาสมตั้งกระทู้ถามเสือเสงี่ยมยึกยักอยู่ครู่ที่สุดก็คลานไปหยิบกล้วยป่าติดมือมาสองใบไม่อยากเชื่อว่ารสชาติมันจะอร่อยอร่อยปานนี้ทั้งหวานหอมชุ่มฉ่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอีกทั้งเมล็ดก็ไม่มีให้ติดฟันติดคออีกต่างหาก แล้วมันกล้วยป่าชนิดไหนพันธุ์อะไรกันเล่า ข้ามีหลากชื่อหลายนามบ้างก็เรียกข้าว่าผู้เฒ่าพันปีบ้างก็เรียกข้าว่าฤาษีอนันต์บ้างก็เรียกข้าว่านักบวชอสงไขย บ้างก็เรียกข้าเป็นผีป่าผีภัย โอ้ย มากมายนับไม่ถ้วน ฉะนั้นสำหรับเจ้าข้าคือใครชื่ออะไรหรือเป็นสิ่งใด ก็สุดแท้แต่ใจเจ้าต้องการเถิด เสือเสงี่ยมนิ่งฟังไม่พูดจาว่ากล่าวใดๆโดยยังไม่เชื่อในสิ่งที่นักบวชในชุดหนังเสืออยากจะสื่อหรืออีกในหนึ่งคือไม่รู้จะพูดหรือสนทนาสิ่งใดด้วยนั่นเอง เจ้าคือผู้หลงผิดที่หลุดเข้ามาในเขตป่าอาถรรพ์พร้อมพรรคพวกที่ตายไปแล้วพวกนั้น ส่วนเจ้านั่นเป็นพรานหนุ่มใจกล้าที่ตามรอยเจ้ามา เจ้าทั้งคู่มีชะตาต้องกันเรื่องนั้นรู้หรือไม่ ไม่ว่าเรื่องไหนก็ไม่เข้าใจทั้งนั้นแหละนี่กูตื่นหรือฝันอยู่วะเนี่ยหรือว่ากูตายไปแล้ววะเสือเสงี่ยมได้แต่คิด ยังดอกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ดีทุกประการก็ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าพรานนั่นแหละนะ และต่อจากนี้เจ้าต้องเป็นฝ่ายช่วยเหลือมันบ้างนี่ชีวิตติดกันชดใช้อย่างไรก็ไม่หมดหรอกหนา ช่วยมันจากอะไรที่ไหนหรือ ครับ ท้ายประโยคหางเสียงเสือเสงี่ยมอ่อนลงฤาษีผู้หลากชื่อหลายนามยิ้มละไม เผ่ากินคนที่อยู่ของพวกนั้นมันลึกลับยากนักจะค้นหาพบ แต่ไม่เป็นไร ทันทีที่เจ้าแข็งแรงท้องอิ่มข้าจะให้เจ้าพวกนี้นำทางให้ เจ้าต้องไปช่วยชีวิตเจ้าพรานหนุ่มนั่นและคืนมีดเล่มนี้ให้กับมัน เข้าใจไหม เสือเสงี่ยมลืมตาโพลงไม่เห็นว่ามือของฤาษีหลายนามมีมีดของพรามลิอยู่ด้วย มันเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อก่อนหน้านี้เขาเห็นชัดๆว่ามันปักเดอยู่กลางหน้าผาหนึ่งในสองชนีน้อยกระโจนขึ้นตักฉวยมีดเล่มนั้นแล้วกระโจนเหยงๆเข้ามาหายืนมันให้ เสือเสงี่ยมรับไว้ด้วยอาการที่ยังสับสน ชนีน้อยยังไม่วายเอียงหน้ามองทำตาแป๋วใส่ ครั้นแล้วก็กระโจนขึ้นมานั่งบนไหล่ทำตัวเป็นผีกะของทางเหนือเสียอย่างนั้น เอาในเมื่อรู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อจากนี้ก็กินเสียสิกินให้ท้องอิ่ม ไม่ละขอรับ เท่านี้ก็พอแล้ว ว่าแต่เจ้านี่มันจะไปกับกระผมทั้งอย่างนี้หรือ เสือเสงี่ยมถามยักไหล่ข้างที่มีชนีน้อยนั่งอยู่ขึ้นขึ้นลงลง ไม่หรอกพวกมันจะนำทางเจ้าไปจนถึงทางเข้านั่นแหละ อ้อแล้วก็ช่วยดูแลพวกมันให้ดีๆหน่อยนาเห็นแบบนี้ก็เถอะพวกมันก็เหมือนเด็กๆนั่นแหละ พวกมัน เสือเสงี่ยมทวนคำและแทนคำตอบชนีน้อยอีกตัวก็กระโจนขึ้นมานั่งทำหน้าเป็นแลนบนไหล่อีกข้างแม้จะไม่หนักเพราะสองชนีตัวเล็กแต่ก็ทำให้รู้สึกรำคาญไม่ใช่น้อย ไปไป อิ่มแล้วก็ไปพรานนั่นรออยู่ไปได้แล้ว ใช่ๆไปไปเร็วเข้าไปไป สองชนีน้อยพูดกอกหูเล่นเอาเสือเสงี่ยมปวดเสียนเวียงกบาลจะไล่เท่าไรมันทั้งคู่ก็ไม่ยอมหนีพรำแต่ว่าพระเจ้าตาสั่งให้นำทางถึงแล้วเดี๋ยวกลับเองเร่งเราให้เสือเสงี่ยมไปเสียโดยไว ที่สุดเจ้าตัวก็ทนรำคาญไม่ไหวจำต้องเดินลัดเลาะลงไปตามความลาดชัน ชนีน้อยชี้บอกให้เลี้ยวไปทางไหนก็ต้องไปทางนั้น จังหวะหนึ่งซึ่งยังไม่ไกลเท่าใดนักเสือเสงี่ยมหันกลับไปมองยังอาสมปรากฏว่ามันว่างเปล่าฤาษีตนนั้นหายไปแล้วและข้อข้องใจนั้นก็ได้รับการไขให้กระจ่างโดยชนีน้อยที่นั่งอยู่บนไหล่ซ้าย
พระเจ้าตากลับไปบนฟ้าแล้ว พระเจ้าตาจะกลับมาอีกทีเมื่อมีคนดีเดือดร้อน ใช่ใช่พระเจ้าตากลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ชะนีน้อยบนไหล่ขวารับคำเป็นลูกคู่ตามจริงแล้วเป็นใครก็คงคิดว่าตนเองบ้าไปแล้วแน่ๆที่ต้องเดินทางโดยมีสองชะนีนางชี้ทางเป็นเข็มทิศซ้ำยังพูดเจ้ยแจ้วเป็นนกแก้วนกขุนทอง ทว่าจิตใจของเสือเสงี่ยมกลับยอมรับมันโดยง่าย ง่ายจนกระทั่งยอมคุยกับพวกมันเกเหงาในขณะเดินทาง นี่ถามหน่อยพระเจ้าตาของพวกเองเป็นใครมาจากไหน
เอ๊ะ พวกมนุษย์นี่ซื่อบื้อจริงหนอความจำก็สั้นก็เพิ่งบอกไปว่าพระเจ้าตากลับขึ้นไปบนฟ้านั่นก็แปลว่ามาจากบนฟ้ายังไงเล่า
เดบัต เสือเสงี่ยมสบถพร้อมเงื้อมือหมายจะตกกระบาลชะนีน้อยบนไหล่ซ้ายทว่ามันก็ช่างเร็วนักกระโจนพรวดขึ้นไปเกาะบนเถาสะบ้ามอนโยกตัวไปมาปานจะล้อเลียนและกระโจนกลับมานั่งที่เก่า เฮ้อ ดูไปดูมามันก็น่ารักดีแฮะ เสือเสงี่ยมคิดยิ้มน้อย
ไปทางนี้
ๆชะนีน้อยชี้มือไปทางขวาซึ่งเป็นป่ารกทึบต่างกับฝั่งซ้ายที่มีเพียงพุ่มหนามหลอมแหลมตัดกับผืนหญ้าที่สูงเทียมเข่าเท่านั้น เสือเสงี่ยมหยุดกึกนึกชงน ไอ้เจ้าจ่อพวกนี้มันแกล้งกันหรืออย่างไรหนอชี้ให้เดินไปแต่ในที่รกๆกระทั่ง
ทางนั้นมีแต่ศพเต็มไปหมดระวังตัวด้วยนะจากตรงนี้ไปมีไอ้กุดอยู่ด้วยแหละมันดุนัก
ชะนีน้อยตัวบนไหล่ซ้ายว่า อะไรของเองวะไอ้กุดที่ว่า เสือเสงี่ยมถามและทันทีนั้นเสียงคำรามโฮกพร้อมพุ่มไม้ตรงหน้าก็สั่นไหวสองชะนีกระโจนพรวดขึ้นเกาะขาคบไม้แหวกปากหวีดร้องเสียงแสบแก้วหูทิ้งให้เสือโจรเผชิญหน้ากับเสือจริงตัวใหญ่ขนาด8 ศอกไม่ต่ำกว่านั้นเพียงลำพัง แหมและบอกจะให้ดูแลพวกมันให้ดีกูเสกเจ้าตัวไม่รอด เสือเสงี่ยมว่ามือซ้ายกำด้ามมีดของพรามมะลิเอาไว้แน่นมือขวากำด้ามปืนพกประจำกายกระตุกมันออกมาจากหลังเอว เสือก็เสือทว่าลองโผล่มาเยือนแบบประจันหน้ากันแบบนี้ใครไวใครรอดเสือเสงี่ยมคิด เสือใหญ่แยกเขี้ยวคำรามขู่พร้อมก้าวอ้อมไปด้านข้างช้าๆฝ่ายมหาโจรทำเพียงกรอกตามองตามความเคลื่อนไหว การกระทำของสัตว์หน้าขนตรงหน้าคือการลวงให้เหยื่อขยับเขยื้อนร่างกายตาม หากยอมโอนอ่อนนั่นเท่ากับเริ่มมีใจกลัวและมันจะดูออก ตบะเสือแกร่งแข็งกล้าข่มได้ทุกสรรพสัตว์ ทว่าหากอยู่เหนือมันได้เสือกับหมามันก็ไม่ต่างกัน มหาโจรว่าพระคาถาข่มสรรพสัตว์ในใจครั้นแล้วก็ไขว้แขนข้างขวาทับข้างซ้ายนอกจากในตาแล้วปากกระบอกปืนยังเบี่ยงตาม และทันทีที่เจ้าป่าคำรามหืมกระโจนใส่ปืนในมือก็ลั่นปังสวนไปทันควันกระสุนนัดนั้นแม่นราวจับวางทว่าประสาทของเสือป่าก็ไวนักก้มศีรษะหลบได้แบบฉิวเฉียดกระสุนถากขนไม่หายไปทั้งแถบ แรงถลันทลาของมันยังไม่หมดฤทธิ์มหาโจรจำต้องเอียวตัวหลบโดยที่เท้าข้างหนึ่งยังเหยียบแน่นติดธรณีไว้เพื่อความเข้มขลังของพระคาถาทุกบท เล็งและยิงใส่อีกนัดในเสี้ยววิ ครั้งนี้กระสุนเจาะเข้าสะโพกซ้ายเล่นเอาเจ้าป่าท้ายสะบัดมันคำรามโฮกด้วยความเจ็บปวดหมายจะกระโจนหนีทว่ามหาโจรไม่ยอมปล่อยให้เป็นไปตามที่คิดได้โดยง่าย อย่างว่าเสือป่าย่อมไร้กาจขึ้นเป็นร้อยเท่าเมื่อมันลำบากเกิดไปเจอเอาชาวบ้านเข้าระหว่างทางประเดี๋ยวจะฉิบหายเอาเท่านั้น ไหวทุกความคิดเสือเสงี่ยมยัดหัวตะกั่วขนาด.357เข้าที่ก้านคอและหลังศีรษะของเสือป่าอีกสองนัด เป็นอันปิดคดีครั้นแล้วก็ยืนนิ่งฉงนในความเป็นคนดีของตน เมื่อครู่กูห่วงชาวบ้านว่าจะเป็นอันตรายเพราะเสือลำบากนี้งั้นหรือ เป็นไปไม่ได้มหาโจรอย่างกูเนี่ยนะหรือ สงสัยกล้วยป่านั่นจะมีฤทธิ์ปั่นประสาทเข้าแล้วกระมัง เอาพวกเองสองตัวน่ะลงมาได้แล้ว แหมไวเชียวนะมันตายแล้วไอ้กุดของเองน่ะ
ไม่ไอ้กุดตายไม่ได้เพราะมันเป็นเสือผี
หนึ่งในชะนีน้อยร้องบอกทั้งสองตัวยังไม่ยอมลงจากกิ่งคอนและนั่นเล่นเอามหาโจรร้ายใจหายวาบ เสียงคำรามกันทางด้านหลังไม่ต้องหันไปมองใช้สัญชาตญาณก็รู้ว่าต้องทำยังไงกระโจนพรวดพุ่งตัวทับป่าหนามด้านซ้ายมือชนิดไม่กลัวเจ็บมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าป่าซึ่งควรจะตายไปแล้วกระโจนข้ามไป กลิ่นสาบสางเหม็นคลุ้งฟุ้งตลบไปหมด เวรของกรรมเสือผีจริงๆและดันโผล่มากลางวันแสกๆอีกด้วยมหาโจรพลิกตัวกลับสะกดข่มความเจ็บปวดตามสีข้างซึ่งเกิดจากหนามที่บางอันทั้งแข็งและยาวร่วมข้อนิ้วซ้ำยังไม่วายปักแล้วหักคาเนื้อหนัง ที่ว่าคงทนคมมีดคมปืนไม่ได้กินเลือดของตนเองเสียอีก ไม่ต้องสงสัยในป่าแห่งนี้นอกจากเต็มไปด้วยอาถรรพ์แล้วบรรดารอยสักอักขระเลขยันต์ใดๆซึ่งมีพลานุภาพยังผลให้เนื้อหนังแข็งแกร่งดังสมเกราะเสื่อมฤทธาไปเสียดื้อๆ ดีว่าพระเวทพระมนต์ยังพอมีผลเสือเสงี่ยมรู้สึกได้เพียงแต่ต้องคอยปลุกคอยว่าบ่อยกว่าแต่ก่อนก็เท่านั้น มามึงมา มันลองกันสักตั้งในกูขอดูหน่อยหรือว่าสมิงอย่างมึงจะแปลงร่างเป็นคนได้อย่างในเรื่องเล่าหรือเปล่า มา มหาโจรคำรามลั่นเสือใหญ่ค่อยๆเอี้ยวตัวหันกลับมาแยกเขี้ยวคำรามขู่ นี่คงเป็นวิธีการข่มศัตรูที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันก็ไม่พัฒนาของเสือกำมัง เสือป่าขู่มาเสือโจรตะโกนกลับด้วยเสียงที่ดังกว่า ไม่น่าเชื่อว่าเสือผีถึงกับชะงักเงียบเสียงในตาขยายเชื่องในชั่วครู่ ทว่ามันก็เพียงครู่เดียวเท่านั้นอาจเป็นความรู้สึกเสื่อมศักดิ์ศรีกำมังที่ยอมให้มนุษย์ข่มได้เสือผีคำรามลั่นอีกครั้งกระโจนเข้าหาเสือเสงี่ยมเอี้ยวตัวหลบยิงสวนไม่ทันได้แต่ฟันแบบมั่วๆไป เสือผีร้องลั่นป่าปานเจ็บปวดเหลือแสนและนั่นเองทันทีที่มันลงพื้นมหาโจรจึงเห็นว่าสัมผัสที่รับรู้เพียงแค่ใบมีดกรีดผ่านร่างของมันแบบเฉียดๆกลับสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้ ตับไตไส้ม้ามร่วงเพลปากแผลเปิดกว้างไล่ตั้งแต่สีข้างยาวจนถึงสะโพกถึงอย่างนั้นถึงจะเจ็บชนิดฉกาจฉกรรจ์มันก็ยังไม่ตายเห็นจะเป็นอย่างที่ชะนีน้อยว่าไว้ มันเป็นเสือผีเสือผีย่อมตายไม่ได้ แต่กูไม่เชื่อดูกันว่าถ้าคอมึงขาดมึงจะยังลุกไปไหนมาไหนได้อีกไหม แม้จะดูทุลักทุเลเต็มทีแต่เสือผีก็พยายามลากทั้งสังขารและเครื่องในเข้าหาเสือเสงี่ยม ในเมื่ออีกฝ่ายช้าลงและรู้แล้วว่าสิ่งใดสามารถจัดการกับมันได้มหาโจรเก็บปืนกลับเข้าหลังเอวเปลี่ยนมาถือมีดพรานด้วยมือขวาขบกรามแน่นก้าวเข้าหาเช่นกัน และทันทีที่ได้จังหวะก็เป็นฝ่ายโผล่เข้าใส่กระโซกมีดเข้าสีข้างบ้างลำคอบ้างเสือผีหรือก็พยายามดิ้นรนเต็มที่สะบัดเต็มแรงหวังให้มนุษย์ที่ทิ่มแทงของแหลมใส่ตัวร่วงลงพื้น ทว่ามหาโจรเองก็ไม่ยอมโดยง่ายเกาะแน่นเป็นลูกลิงติดแม่และจังหวะสุดท้ายการเสียบนั้นรุนแรงทีเดียวมีดถึงกับจมไปทั้งใบ เสือร้ายเสือผีคำรามลั่นเสือโจรฟันบนล่างขบกันแน่นออกแรงกระชากด้ามมีดเท่านั้นเองศีรษะขนาดกะละมังย่อมๆก็หลุดเพลร่วงลงพื้นพร้อมกันกับที่ร่างเสือผีไร้หัวทรุดฮวบแน่นิ่ง เป็นอย่างที่คาดการไว้เมื่อไร้หัวมันก็ขยับไม่ได้กลายเป็นเพียงซากเสือธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เวรอะไร มหาโจรยังไม่สาแก่ใจกำมังกระหน่ำเตะซ้ำใส่ซากเสือผีจนข้อเท้าเจ็บแปลบนั่นแหละจึงหยุด เมื่อทุกอย่างสงบดีแล้วหลักฐานคือสองชะนีน้อยกระโจนโผลงเกาะหลังไต่ขึ้นไปนั่งบนบ่าแล้วเริ่มจ้ออีก
โง่จริงเตะมันทำไมไม่เจ็บตีนหรือ ใช่ใช่โง่โง่
แหมใครมันเสกให้พวกมึงพูดกันได้วะกูอยากเห็นหน้านักถ้าเจอจะขอให้เสกใหม่เอาให้เป็นใบ้อ้าปากไม่ขึ้นเลยชะมึง เสือเสงี่ยมคิด เอาทีนี้ไปทางไหนต่อว่ามา ชะนีน้อยได้ยินเข้าก็ชี้มือบอกทาง กระทั่งพ้นแนวป่ารกครึ้มสู่ทุ่งหญ้าโล่งกว้างมองไปอีกฝั่งไกลแสงไกลและเห็นเป็นป่าทึบอีกแห่งกำลังที่จะก้าวขาเหยียบย่างออกจากป่า ชะนีน้อยพลันแผ่เสียงร้องแกวกแสบแก้วหู มหาโจรสะดุ้งชักเท้ากลับร้องถามกลับเสียงดังลั่น อะไรของพวกมึง
ระวังต้องไปอย่างระวังที่นี่มีเจ้าวัง
เจ้าวังเจ้าวังอะไรของพวกมึงวะ เสือเสงี่ยมคิด คำว่าเจ้าวังมันต้องเป็นประเภทผีพรายจระเข้ไม่ก็พญานาคผีเงือกไม่ใช่หรือ แล้วไอต่างๆนานาที่ว่านั้นก็ล้วนแล้วอาศัยอยู่ในน้ำแต่นี่ข้างหน้าเป็นผืนหญ้าแผ่เป็นทุ่งกว้าง วังอะไรของมัน ชะนีน้อยคงรำคาญในความไม่ประสาของมหาโจรกำมังกระโจนลงจากไหลแบกหินก้อนเท่าลูกมะพร้าวโยนสุดแรงเท่าที่ตัวเล็กจ้อยของมันจะทำได้นั่นเองเมื่อหินก้อนที่ว่าตกลงยังผืนหญ้าเสือเสงี่ยมจึงเข้าใจ ที่เห็นว่าเป็นผืนหญ้ากว้างนั้นไม่ใช่ ด้านใต้เป็นน้ำแรงกระเพื่อมช่วงสั้นๆนั้นบอกชัด ต้องขอบใจสองชะนีน้อยที่ช่วยเตือนมิเช่นนั้นมหาโจรคงเลินเล่อเดินลงไปแล้วกลายเป็นอาหารเจ้าวังที่พวกมันว่า แต่แล้วอย่างหนึ่งที่เสือเสงี่ยมฉงนใจ เจ้าวังที่ว่านั้นตกลงแล้วเป็นตัวอะไรกันแน่ ไม่ต้องรอนานให้ทรมานหัวใจเมื่อมันเกิดแรงกระเพื่อมยังใจกลางผืนหญ้ากว้างอีกครั้งและรุนแรงเป็นที่สุด และแล้วภาพที่เล่นเอามหาโจรนำกระเดื่องผู้ไม่เคยกลัวใครก็ต้องเข่าอ่อนปรากฏตรงหน้า งูยักษ์ขนาดเท่าลำตาลมัดรวมติดกันสัก3ท่อนชูคอขู่ฟอกเขย่าขวัญ นี่เองเจ้าวังที่สองชะนีน้อยว่างูยักษ์ตัวเดียวกันกับเมื่อคืนหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เสือเสงี่ยมสงสัยแต่ที่แน่ๆทำไมจัดการมันให้ได้เรื่องที่จะข้ามไปอีกฝั่งคงไม่ต้องถามถึงแต่เพื่อความมั่นใจ นี่บอกหน่อยมีทางอื่นให้อ้อมไปหรือเปล่า
ไม่มีทางนั้นก็ผีทางนี้ก็สางต้องผ่ากลางไปอย่างเดียวเท่านั้น
ชนีน้อยตอบเสียงใสทว่าเล่นเอาจิตใจมหาโจรหม่นหมอง เมื่อครู่ใหญ่แค่เสือผีตัวเดียวยังกินแรงแทบตายแล้วนี่กับงูใหญ่ขนาดนี้จะเอาอะไรไปสู้กับมันได้หัวกระสุน.357คงไม่ต่างจากปาลูกแก้วใส่ช้างกำมัง มหาโจรนามเสือเสงี่ยมมีอันตัวนิ่งแข็งทื่อเป็นเสาหินเมื่อคราวนี้ถูกตะบะของงูใหญ่เจ้าวังสะกดเอาไว้มันค่อยๆเลื้อยฝ่าดงหญ้าซึ่งด้านใต้เป็นผืนน้ำใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆชนีน้อยสองตัวผลัดกันแผ่เสียงร้องหวังให้เสือเสงี่ยมได้สติ ป่วยการทันทีที่จ้องเข้าไปในดวงตาขนาดยักษ์ เสือเสงี่ยมพลันตกอยู่ในภวังค์ใจนั้นรู้ดีทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องทำอย่างไรและจะเป็นอย่างไรต่อหากไม่หนีออกจากตรงนี้ ทว่าร่างกายมันไม่ทำตามที่สมองสั่งปานว่ามีคนโบกปูนทับขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้วยิ่งงูยักษ์เลื้อยเข้าใกล้มหาโจรยิ่งเหมือนใจจะขาดให้ได้ ตายแล้ววะตายหาแน่ ทันทีนั้นเอง เสียงปืนแผดลั่นพร้อมอาการสะบัดของศีรษะขนาดใหญ่เสือเสงี่ยมกรอกตามองไปยังจุดที่คาดว่าเป็นต้นกำเนิดแล้วก็ต้องฉงนเพราะร่างสมส่วนที่ยืนสะบักสะบอมมอมแมมอยู่นั่นไม่ใช่ใครพรานหนุ่มบ้านท่าขนุนที่ตนต้องไปช่วยเหลือตามที่ฤาษีบอกเอาไว้นั่นเอง แต่มันอย่างไรกันไม่ใช่ว่าพรานมะลิถูกเผ่ากินคนจับตัวเอาไว้หรอกหรือ
ผิดผิดพระเจ้าตาไทยผิดพรานนั่นรอดมาได้พรานนั่นเก่ง ใช่ใช่เก่งรอดมาได้ยังไงเก่งเก่ง
สองชนีน้อยร้องรับร้องตอบกันเสียงแจ้วทางด้านงูใหญ่เมื่อถูกสะกิดด้วยกระสุนลูกโดดก็เบี่ยงเบนความสนใจไปยังมือยิง นั่นยังผลให้เสือเสงี่ยมหลุดจากภวังค์สะกดในทันทีเช่นกันแข้งขาพลันอ่อนยวบไร้เรี่ยวแรงทรุดลงนั่งพับเพียบแต้สิ้นลายหัวหน้าโจรตรงนั้นเอง เฮ้ยไหวหรือเปล่าวะ พามะลิตะโกนถามพลางยัดปืนด้วยอาการไม่รีบไม่ร้อนทั้งที่เห็นทนโทษว่างูใหญ่ร่างยักษ์ปรีปราเข้าหาเจ้าตัวก็ยังเฉยชาทำไม่รู้ร้อนรู้หนาว
กูไหวว่าแต่มึงจะชักช้าทำหาอะไรเดี๋ยวก็โดนมันแดกเข้าดอก
ทว่าพรานมะลิกลับยิ้มอวดฟันขาววาววับทันทีที่งูยักษ์ยกหัวขึ้นและพุ่งลงหมายฉกให้ร่างแหลกยับพรานหนุ่มกลับผายมือซ้ายแบออกในท่าปางห้ามญาติมหาโจรเห็นชัดเจนว่ามีกระแสพลังพุ่งออกมาและสะท้อนใส่งูยักษ์จนมันชะงักงัน ครั้นแล้วต่อมาก็เป็นเสียงปืนลั่น กระสุนลูกดอกขนาดพิเศษเจาะเข้าใต้คางทะลุด้านบนแม้ไม่ตายแต่เจ้าอสรพิษร่างมหึมาจอมวายร้ายก็จำต้องมุดหญ้ามุดน้ำหนีกันเลยทีเดียว คนอย่างกูไม่เป็นเหยื่อใครให้แดกง่ายๆหรอกเว้ย กูพรานมะลิจำเอาไว้ให้ดี พรานมะลิตะเบงเสียงว่าหัวเราะร่าดังคนคลั่งเสือเสงี่ยมเพียงแต่ยิ้มแห้ง มีหลายอย่างที่อยากถามแต่ขั้นแรกต้องข้ามไปหากันให้ได้เสียก่อน